ไม่อยากให้จิตวุ่นวายให้นึกถึงความตายไว้บ้าง
ความคิดก้าวหน้าการงานก้าวไกลชีวิตก้าวไปให้ถึงแก่นธรรม
ลำบากเพราะไม่ประหยัดอัตคัดเพราะฟุ่มเฟือย
กิเลสตัวร้ายต้องเอาให้ตายก่อนตาย
ถ้าไม่อยากให้ผิดหวังให้ระวังอย่าโลภ
สุขแท้คือการให้สุขที่ยิ่งใหญ่คือการภาวนา
เจริญทางวัตถุจะคุกรุ่นเป็นไฟ
เห็นอะไรก็ไม่วิเศษเท่ากับการเห็นกิเลสของตัวเอง
อาสนะสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณร
เออนั่นไว้ที่นั่งนะพี่ อันนี้ไม่ได้สอน ขอโทษเราก็เดินหา
เฮ้ยไม่อีกนิดเดียวจะไม่ทันแล้วไง
ครับ
มองไม่เจอแล้ว
โอ้นี่เรามา
เสียงดังนะเนี่ย
เออใช่
เล่นตลอดอ่ะคือมันบรรยากาศเหมือนอยู่ป่าป่ะพี่อาร์ต
เหมือนไม่ได้อยู่วัด
ก็
กรุงเทพอ่ะ
เลยลืมตัวเลย
ใช่ร่มเย็นฮะ
ร่มรื่นมากนะคะ
ใช่
แล้วท่านก็พูดชัดนะว่าไอ้พวกสี่ปีแกลนเนี่ย
อืม
เออแต่ก็เข้าใจเพราะว่าท่านใช้ประโยชน์จากทุกอย่างจริงๆนะคะ
ครับ
ใช้ประโยชน์จริงๆอ่ะ
คือ นี่ผมว่าน่าจะเป็นที่ญาติโยมให้มาแล้วท่านก็มาปลูก หรือไม่ก็อาจจะมีเริ่ม ของท่านก่อนแล้วก็มีญาติโยมมาใช่
เริ่มและญาติโยมก็เห็นการความเป็นไปลักษณะของงานในวัดว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่คือลานหินโค้งใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ลานหินโค้ง
ค่ะน่าจะเป็นลานหินโค้งเพราะโค้งอยู่
คุณผู้ชมคะบริเวณลานหินโค้งนี้เป็นที่สำหรับพุทธศาสนิกชนนำอาหารมาตักบาตรกันทุกวันพระนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามีฝนตกก็จะย้ายมาทำบุญกันบริเวณศาลาที่มีหลังคาใกล้ๆบริเวณลานหินโค้งนั่นเองค่ะ
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับนำมานำแนวคิดมาจากที่สวนโมกอย่างที่ท่านบอกว่าท่านเคยจำวัดที่สวนโมกใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่สวนโมกก็มีลานหินโค้ง
นี่นี่ใช่โบสถ์ไหมพี่อ้อม
ไม่ใช่แล้วมั้งคะพี่อาร์ต
อืม
แต่เป็นลานที่เวลาคนจะมาถวายอาหารอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ถวายได้แล้วเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านคือศาลาใช่ไหมคะเขาบอกว่าเวลาฝนตกก็ย้ายขึ้นไปตรงนั้นแทน
ครับ อ๋อพี่อ้อมถ้าเกิด สมมตินะฮะไม่ไม่ได้เกี่ยวที่มีคำถาม
ครับ
ถามว่าถ้าเกิดไฟไหม้วัดสิบเอ็ดโมงเนี่ยพระจะร้องเพลงอะไรฮะ
สิบเอ็ดโมงด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงฉัน นะ
ห่วงไหมกำลังจะเที่ยงแล้วอะถ้าไม่ได้ฉันอีกทีนี่พรุ่งนี้รอรอบเช้าเลยนะ
ไฟไหม้นะพี่
แต่ต้องถือกระปุกกระเป๋าอะไรไว้ก่อนไหม
เป็นคนที่บาปกรรมที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเห็นมาคือตัวเองนี่แหละครับ
เจตนาดีไหม
เจตนาดีครับ
ต้องการให้ทุกคนมีความสุข
ใช่
เออไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ครับผม
บาปก็รับไปคนเดียว
โอ้นึกว่าไปด้วยเดี๋ยวเราไป
ไปดูไปไปเดินดูไปเดินดูโบสถ์นะคะ
โบสถ์ ครับผม
อ๋อเขาระบุเอาไว้กะโบสถ์ธรรมชาตินี้จะแลดูสะอาดงดงามน่าชมยิ่งขึ้นถ้าทุกท่านที่มาช่วยกันกวาดใบไม้จนหมดจดก็เป็นบุญแก่ผู้ที่ได้ร่วมกระทำด้วย
คุณมาไหว้พระแล้วก็กวาดเองก็ได้อย่างนี้เนาะ
ค่ะก็เหมือนก็มาทำกิจอันนึงอะค่ะ
ครับ
และการกวาดลานวัดอะเอาว่าจริงๆแล้วดีนะพี่อาร์ต
บุญกุศลสูงมากนะฮะ
คือเขามองว่าบุญกุศลสูงแต่บุญอันนึงที่ได้กับตัวเองอะนะคะคือความสงบ คือถ้ากวาดแล้วรู้ว่ากวาดเขาบอกกันว่าบางทีที่เรากวาดเหมือนกวาดขยะกวาดกันไปอะจริงๆสิ่งที่ได้กวาดที่สุดคือใจเราเอง
มีสมาธิ
อืม ความสงบนิ่งก็เกิดใจไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็คืออย่างน้อยมีความตั้งใจที่จะมาทำประโยชน์ให้คนอื่น กราบพระไหมคะ
เลิศ ไหว้พระครับ
แต่นี่เขากำลังสร้างพี่อาร์ตวันหลังมาสิเป็นจะเป็นที่ให้คนมาวิปัสสนา
ครับ
ท่านบอกท่านไม่เคยทำเลยนะ
ฮะ
อันนี้จะทำเป็นครั้งแรกที่ท่านทำใช่ไหมคะให้คนมาวิปัสสนาพักค้างคืนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเสร็จ
อืม
มีติดแอร์ให้ด้วยจ้ะ
นี่ญาติโยมช่วยกัน
มีญาติโยมทำให้หมดเลย
โอ้โหแหลม
เพราะว่าเนี่ยมันได้เห็นน้ำใจแล้วก็ความศรัทธาที่คนยังเขาเรียกว่ามีต่อศาสนาแล้วก็มีต่อบุคคลผู้อื่นนะพี่อาร์ต
ครับ มาเลยฮะศาสนสถานครบวงจรจริงๆ
นะมันเริ่มมาจากเรื่องอื่นแต่เขาก็รองรับครบทุกด้านนะ
ใช่
นี่เขาเหมือนเขากำลังโมอะไรอะพี่อาร์ตอ๋อเนี่ยประตูเนี่ยคงไปติดอ่าที่พักที่ตรงนั้นแต่ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นสวนเป็นอะไรป่ะพี่ เอาเกือบเดินลงไปแล้ว
ไปไม่ได้น้ำพี่อ้อม
เกือบเดินแล้วเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว แต่ดูสะอาดนะ
น้ำก็ใส
สะอาดอ้อมชอบสวนอ้อมชอบต้นไม้อันเนี้ยสวยจัง ดินจะดีไม่ดีดูที่หญ้าคนจะโง่หรือฉลาดให้ดูที่คำพูดใช่ป่ะ
เห็นด้วยครับ
งั้นอาชีพเราเนี่ยโชว์โง่ตลอดเลยดิ
<laughs> แล้วช่วงผมเนี่ยไม่เคยมีสาระเลย
พูดกันไม่รู้เรื่องเฮ้ยคนโง่คนฉลาดบางทีไม่ได้วัดกันที่สาระพี่อาร์ตสำหรับอ้อมนะ
อ่า
อ้อมมองว่าฉลาดพูดฉลาดคิดอะบางทีไม่ใช่เรื่องของสาระ
ครับ
แต่อยู่ที่ว่าเราสื่อสารแล้วคนเข้าใจไหมแล้ว มันทำร้ายใครหรือเปล่า
อืม
แล้วมันให้อะไรกับคนบ้างบางทีที่พี่อาร์ตมองว่ามันไม่มีสาระ จริงๆมันอาจจะมีสาระอยู่ตรงนี้คืออย่างน้อยที่สุดมันสร้างความบันเทิงด้านบวก
สาระความบันเทิง
ใช่ให้เขาไม่ได้ไปถมถุยด่าใครอะ
อ่า เออเออใช่พี่อ้อมนี่กุฏิป่ะฮะ กุฏิเหรอฮะ
กุฏิละมั้งคงเป็นนโยบายแหละค่ะว่า เหมือนที่ท่านแบบว่าพระที่พระพระวัดป่าหรือพระที่แบบว่าพระปฏิบัติเขาจะอยู่น้อยใช้น้อยอะค่ะพี่อาร์ต
อืม
คือไว้เป็นกุฏิก็คือมีแค่ที่นอนที่เก็บของนิดหน่อยเพราะว่าคนที่บวชเป็นพระเนี่ยเขาจะไม่ได้มีของใช้ส่วนตัวเยอะนะคะพี่อาร์ต
อ๋อนิดหน่อย
มีนิดเดียวค่ะ
เอาไว้ใช้ได้
มีแค่พอใช้เพราะว่าจะไปมีตู้โต๊ะตั่งเตียงของสะสมก็ไม่ได้เพราะละแล้วไง
บางคนพยายามเก็บตังค์ซื้อบ้านใหญ่ๆเนาะจริงๆอยู่แค่นี้ก็อยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้แต่ว่าอ่ะมันอาจ อาจจะลำบากมีความต้องการใช้ที่แตกต่างกันนิดหน่อย
ฮะ
แต่มันทำให้เห็นว่าจริงๆอ่ะคนเราอ่ะต้องการแค่ที่นอนปะ
ใช่
ที่ทำให้เราไม่เปียก
ตอนนี้นอนก็ยูเทิร์นได้ไม่ได้ว่าต้องเออจะค้างท่านั้นตลอดไง
ศาลานี้ขอต้อนรับใครพี่อาร์ตอ่ะ
กรุณาถอดรองเท้า ขอต้อนรับพุทธศาสนิกชน
อ๋อ
ผู้ใฝ่ธรรมเข้ามาหาความสงบ เจริญจิตภาวนาเสวนาธรรมข้อห้ามไม่ควรนำอาหารเข้ามารับประทานและใช้เป็นที่หลับนอนเตชินมัชติกะอ่าน
เฮ้ยมันข่าวช่วงตอนไหน
<laughs>
พี่อาร์ตได้อะไรมั่งคุยกับพระเมื่อกี้
ผมรู้สึกว่าอย่างแรกที่ผมได้ก็คือผมชอบวัดนี้คือ ท่านไม่ค่อยขอเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองท่านขอในสิ่งที่ท่านพอที่ท่านจะอยู่ได้
บางทีเราทำบุญเนี่ยเราทำบุญที่เราอยากทำแต่ไม่ได้ดูว่า คนรับเนี่ย ต้องการหรือเปล่า พี่ว่าอันนี้ก็ก็เป็นประโยชน์นะคะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสมาแม่อ้ำบอกบ่อยมากว่าเนี่ยแม่ไปวัดสวนแก้วไม่เคยตามแม่มาเลย
อ๋อคุณแม่พี่อ้อมมา
แม่มาบ้างค่ะแล้วเขาก็แม่ชอบไปเที่ยวไปเรื่อยไงเขาก็จะแบบไอ้บอกว่าวัดนี้ร่มรื่นนะซื้อไอ้นู่นอีจุกอีจิกกลับบ้านนะแม่น่ะ
ร่มเย็นแบบนี้นี่คือ ตอนนี้พี่อ้อมบวชนี่มันแบบ มันช่วยทำให้จิตใจเราแบบว่าไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดเยอะอะไรอย่างนี้ได้ไหมพี่
อ้อมว่านะคะคนถ้าจะคิดอะอยู่ตรงไหนมันก็คิดพี่อาร์ต อยู่ตรงไหนมันก็คิดหมดอยู่ที่สงบอย่างเงี้ยบางคนก็คิดหนักเลยนะเพราะว่าไงโทรศัพท์ไม่มีใช้
อ๋อ
ก็จะแบบเฮ้ยทำไงดีอะไม่รู้จะคุยกับใครแหละแต่พอถึงระดับหนึ่งมันตกผลึกนะอ้อมว่ามันมันไม่รู้จะไปคุยกับใครแล้วหาใครคุยไม่ได้จะคุยกับมดเหรอ เธอ จะไปแยกไหนอะ รถติดไหมมันคงไม่ตอบปะวะ
<laughs>
มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองเพราะว่า คนเราชอบจะสนใจคนอื่น แต่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ตัวเองอะ ดียังมันชอบไปคิดว่าโอ๊ยอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ได้รู้จักตัวเองอะมันจะไปรู้จักได้ไงวันวันนั่งกดแต่โทรศัพท์อะ ถามตัวเองแล้วกันเขาเคยบอกกันไอ้จิตวิทยาเขาบอกว่างี้ว่า ให้สังเกตตัวเองว่าการขับรถโดยสารของตัวคุณหรือการนั่งรถไปไหนก็แล้วแต่หนึ่งที่ในหนึ่งการไปจากที่นี่ไปที่หมาย คุณหยิบโทรศัพท์มาใช้กี่ที
โอ้โโห
เขาว่าถ้าเกินห้าทีเนี่ยแปลว่าคุณอยู่กับตัวเองไม่เป็นและคุณขี้เหงามาก
ผมเกิน ผมในพี่นีโน่เลยอะ
ฮะ
เป็นคนขี้เหงา
โอ้ยเพลงวัยรุ่นนะ
เข้าใจบ้างสิ
มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใยอุ้ยร้องได้ไง
<laughs> เพลงก็เพราะ
เพลงก็เพราะ
ใช
จริงๆนะคะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ไว้สำรวจตัวเองคุณหยิบโทรศัพท์เกินห้าครั้งหรือเปล่า
่ ถ้าถ้าถามมีมีกล้องเนี้ยบอกไม่เป็นหรอกไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้า
อืมคำตอบก็รู้อยู่แล้ว ก็ได้จบๆนะคะอ่ะวันนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อพี่อาร์ต
<laughs> ครับผม
นะคะเราจะไป
หิวแล้วอะ จริงๆอะหิวตั้งแต่เปิดรายการแล้วแต่ผมไม่กล้าพูดกับพี่อ้อมจริงๆเนี่ยผมอยากอยู่ใน part กินให้พี่อ้อมไหว้พระเลยก็ได้
มีน้ำใจ ดัดนิสัยไม่ขึ้น
โอ้โหขึ้นขึ้นสงบสงบนิ่ง
สงบขึ้นแต่คุยกับพระแบบนี้นะเพลิน
เดิน เดินจงทานเลยตอนนี้เดินจงกินจงกินจงกินอย่างเดียวเลย
จง <laughs> ไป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 